งานกฐินสามัคคีวัดนิโรธรังสี อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน เพื่อสมทบปัจจัยสร้างศาลาอุโบสถนิโรธรังสีอนุสรณ์ในโครงการ 10 บาทสร้างได้ 10 โบสถ์ โครงการที่พระอาจารย์อุทัย ฌานุตโม หรือหลวงปู่ติ๊กดำริที่จะให้ความช่วยเหลือในการสร้างศาลาอุโบสถในรัชสมัยรัชกาลที่ 10 โดยมีพระอาจารย์เค ปภัสสโร เจ้าอาวาสวัดนิโรธรังสี เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง งานจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 10 และวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เป็นการจัดงานที่เรียบง่ายตามวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนแห่งนี้ เมื่อศรัทธาสาธุชนเดินทางมาถึง ต่างก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ทั้งอาหารที่มีรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ และรอยยิ้มที่แสนอบอุ่น เย็นวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เวลา 19 นาฬิกา เป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐิน มีพระอาจารย์แว่นนำพาญาติโยมสวดมนต์ทำวัดเย็น แล้วสวดสมโภชฉลององค์กฐินจนถึงเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที ในงานนี้ได้มีผู้ใจบุญพิมพ์หนังสือสวดมนต์มาถวายวัดและแจกจ่ายให้แก่ญาติโยมเป็นจำนวนมาก เช้าวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เป็นวันทอดถวายผ้ากฐิน ในเวลา 8 นาฬิกา พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตบริเวณหน้าศาลา นำโดยพระอาจารย์อุทัย ฌานุตโม ประธานฝ่ายสงฆ์ ศรัทธาสาธุชนยังคงเนืองแน่น แม้ว่าบางท่านจะเดินทางมาไกล จากการไปร่วมงานกฐินมาแล้วหลายวัด และติดตามหลวงปู่ติ๊กเหมือนทุกๆปี ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครรู้สึกเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใด ทุกคนมีความปิติภูมิใจที่ได้ร่วมสร้างอุโบสถทั้ง 10 วัด เมื่อพระสงฆ์รับบิณฑบาตเสร็จแล้วก็ขึ้นไปรับประเคนภัตตาหารบนศาลา หลังจากญาติโยมถวายภัตตาหารเสร็จก็ลงมารับประทานอาหารร่วมกันที่โรงทาน พอถึงเวลา 10 นาฬิกาเป็นพิธีทอดถวายผ้ากฐิน ขบวนแห่ผ้ากฐินนำโดยคณะนางรำที่แต่งกายด้วยชุดผ้าไทยสีสันสวยงาม
ให้ข่าวของเรานะครับ
ตามมาด้วยวงดนตรีพื้นบ้านวัฒนธรรมสไตล์ล้านนา แล้วปิดท้ายด้วยขบวนผ้ากฐินความยาว 500 เมตร เคลื่อนเข้าสู่ศาลา เมื่อทุกฝ่ายพร้อมแล้ว ประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์ให้ศีลแก่ญาติโยม คณะเจ้าภาพถวายผ้ากฐิน พระสงฆ์อุปโลกกฐิน จากนั้นญาติโยมทยอยกันเข้าถวายบริวารกฐิน และต่อยอดกฐินตามลำดับ ญาติโยมกรวดน้ำรับพรจากพระสงฆ์ พระอาจารย์เคประพรมน้ำพระพุทธมนต์แก่ผู้มาร่วมงาน จนทั่วทุกคน เป็นอันเสร็จพิธี หลังเสร็จพิธีหลวงปู่ติ๊กและพระอาจารย์เค มอบของที่ระลึกแก่ญาติโยมทุกท่าน ทั้งหมดนี้คือภาพแห่งความสุขของผู้อิ่มบุญโดยแท้จริง